ร้านเกลือวันที่ 84 เปิดให้บริการแล้วครับพี่ที่รับเพื่อนทุกคนเข้าสู่ร้านเกลือ TCG Card Shop Simulator และตอนนี้เราได้ทำการปลดล็อกกาชาที่แพงที่สุดในเกมแล้วครับเพื่อนๆ เขาว่ากันว่าของที่แพงที่สุดเนี่ยคือของที่ดีที่สุดจะมาระดันปลดล็อกไปเลยครับผม เรียบร้อย เราได้ Unlock Destiny Legendary Pack License เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม แล้วเราก็ทำการสั่งเลย มา all in 50 ลังครับผม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผม โอ้โห 50 ลัง 14,000 เลยเหรอ แพงเอาเรื่องนะครับคุณผู้ชม สั่งเลยครับ โอ้ยละผมเตรียมใจพร้อมรับกับการ์ด Ghost Rare Full Art ใบแรกของร้านเกลือ จากกาชาที่แพงที่สุดแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเอากาชาที่แพงที่สุดที่เราสั่งมา 50 ลังไปเติมก่อนนะครับ ว่าไงเฮียอยากได้เดมิเลมองเบาๆ เดี๋ยวขึ้นสต็อกให้เลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม อันนี้ก็เป็น shelf ที่เรา plan ไว้ตั้งแต่ตอนร้านเปิดใหม่ๆนะครับคุณผู้ชม ก็คือเราจะเอากาชาทุกชนิดมาเรียงไว้เป็น shelf เดียวแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วช่องสุดท้ายที่เราเก็บไว้ให้กาชาที่แพงที่สุดก็ถึงเวลาเติมเต็มแล้วครับ ฟุบฟุบฟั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 บถังขยะสมัยนี้ทิ้งได้เลยข้างๆ ไม่ต้องออกไปทิ้งหน้าร้านเพื่อความสะดวกของพนักงานเติมของร้านเรานะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไอ้แต่เดี๋ยวนะ ปึ๊บสองชั้นนี้จะเป็นกาชาแบบกล่อง ชั้นล่างเป็นแบบซอง แต่ว่ากว่าเราจะปลดล็อกแบบกล่องเนี่ยทุกคน โอ้โหเลเวล 60 ทุกคนโคตรนาน เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วครับทุกคนเติมแบบซองไปก่อนรอแบบกล่องครับทุกคน ปึ๊บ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 แล้วเราจะมาเติมเองทำไมเนี่ย ตอนนี้เรามีพนักงานครบทุกคนในร้านแล้ว ตอนนี้ shelf เราแน่นจัดเลยนะ สเปรย์ดับกลิ่นกายก็เอามาฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันปึ๊บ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 ขึ้นมาละน้อง ชวบปึ๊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 บสี่ขวดนี้เอามาเติมเครื่องปรับอากาศ เอาสวัสดีจ้าจิ้มแจ่ว morning น้อง ขวดสุดท้ายไว้โอ้โหเต็มเอียดเลยปึ๊บโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้น shelf ในคลังสินค้ากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเปลี่ยนป้ายก่อน พนักงานเราจะได้เติมถูก นี่แหละที่เรา plan มาโดยตลอด สวยๆเทนฮะขยันขันแข็งดีมาก
Played well.
ตรง shelf หลังร้านนี่เลยกาชา Destiny แบบแพงสุด โอเค โอ้โห ขยันกันมากครับผม combo JR กับไรคางเงี้ยใครไวกว่ากัน โอ้โห ความเร็วของกันเลยนะครับคนนึงไม่ได้โตแห่งคนรักคุณเอกคนนึงเป็นไรคางเงี้ยคุณโบคุณเอกครับผมแล้วใครจะเจอกันในวันนี้ เอาละครับผม JR เสร็จก่อนครับผมมินาโตะแห่งเขาเงี้ยเป็นฝ่ายชนะไป แต่จริงๆความเร็วพอกันครับ JR มันแค่มาเติมก่อนเฉยๆโอ้โหสองคนนี้กินกันไม่ลงนะครับผม แต่ JR ชนะด้านการเดินไวครับผม แป๊บเดียวเดินถึงหน้าประตูร้านแล้วไรครั้งนี้เดินแบบ slow life นะครับ JR แบบสับยีกไวคนอื่น3เท่าครับ โปรไฟล์ของเมเดโบ ผมคงไม่มี trade กับคุณนะครับ ราคาตลาด 1,500 ให้ผม 1,300 งั้นผมให้ 1,100 เกือบเกือบเกือบอย่าโลภกายหงิดอ่ะ 1,200 อุ้ยอุ้ย แข็งว่ะ 1,250 โอเค ใส่หัวเลย แต่เรากำไรครับกำไรหลายดอลด้วย เรารับ 1,250 ผมขาย 1,800 โอเคครับกำไร500กว่าดอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าววันนี้มีแต่คนมา trade การ์ดดีๆพี่สาวคนสวยรอบ11ครับ พี่อยากได้ 4,300เลยเหรอ แต่ราคาตลาดมันแค่ 3,600 เองนะครับฟูแต่ตอนนี้ตังค์ผมไม่พอนะครับ รอตังค์เด้งสักครู่ พี่สาวเราก่อนนะครับ โอเค ผมเด้งมาแล้ว 3,600 ผมให้แบบ all in เลยที่ผมมี หมดตัว ฮะเงินไม่พออะไรพอดีเลยเนี่ยพี่สาว all in เนี่ยโอ้ย all in พี่สาวเห็นในความทุ่มสุดตัวของเราขอบคุณครับพี่สาวรอบ11คมจัด เรียบร้อยครับ 3,600 ดอลเราได้ราคาตลาดมาแต่เราขาย 4,400 แล้วเดี๋ยวมันออกทุกคนไม่ต้องห่วงกำไรอยู่แล้วแล้วจังหวะนี้มีอีกหรือเปล่าโอเคขี้เกียจเจอกันครับใครมันมาทิ้งตรงนี้เนี่ยอย่าให้รู้นะเราเปิดที่เหลือเลยครับผมนี่เป็นการเปิดกาชา Destiny แบบแพงสุดครั้งแรกของเรานะครับ ว้าวว้าวการ์ดใหม่หมดเลยเป็นขึ้น new หมดเลยนะครับทุกคน new แบบนี้คอลเลกชันเราเพิ่มลืมๆเลยอะทุกคนตอนนี้เรามีคอลเลกชันการ์ดธรรมดา919ใบนะครับผมส่วน Destiny เรามีอยู่ที่745ใกล้จะครบ 2,000 ใบแล้วนะครับถ้าเกิดรวมทุกชนิดด้วยกันโอ้โหและตอนนี้กาชากองอยู่หน้าร้านลืมๆไอ้แจ็คสนใจมาช่วยเปิดเหมือนในชีวิตจริงไหม ยืนเหม่อเลยนะไอ้เหยาไอ้แจ๊บในชีวิตจริงนี่ช่วยเราเปิดนะครับในเกมนี่ยืนว่างงานเลย โอ้โห55 ดอลโอ้โห14 ดอลเอาว่ะทุกคนกาชาที่แพงที่สุดโอ้โหมันตีดิ้งง่ายมากเลยอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้คิดเองมันตีดิ้งง่ายจริงแล้วแต่ละซองราคาไม่ขี้เหร่นะก็อย่างว่าต้นทุนมันสูงเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง เปิดให้หมดก่อนครับ ตีดิ้งง่ายจริงมันเป็นร่าง4 Destiny หมดเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าการ์ด rare แตก Ghost Rare full art อาจจะมาหรือเปล่าผมลืมไปนี่ ปึ๊บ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 ผมลืมติดป้ายราคาแต่ว่าไอ้เหยาไอ้แจ๊บเอาให้แล้วครับและพนักงานเราขยันขันแข็งทุกคนเลยนะครับนอกจากผู้บุกเบิกอย่างไอ้แจ๊บกับไอ้เหยาแต่ละคนขยับกันหมดครับผมวันนี้กาชาที่แพงที่สุดของเรารอเรามารับ Ghost Rare full art อยู่อุ้ย53 ดอลโอ้235 ดอลเฮ้ยหรือจะเป็นอย่างที่เขาว่ากันมันต้องมีของดีข้างในไม่งั้นค่า license มันไม่ 7,500 ดอลหรอกทุกคนแพงจัดเอาวะ เงินเรา 2,700 แล้วแป๊บเดียว เริ่มเค็มแล้วว่ะโอ้โหซองนี้5 ดอลมึง เริ่มเค็มแล้วแต่อย่าใจเสียเรามีอีกเยอะที่รอเรามาเปิดอยู่ เปิดไฟรอเลยช่วงนี้รวยไม่กลัวเปลืองค่าไฟสวัสดีครับมีอะไรมา trade ฮาฟูไม่เอาครับพวกการขี้เกียจแม้ว่าจะเสนอราคามาดีแค่ไหนผมก็ไม่รับนะครับพอดีว่า กูขายไม่ทันครับตอนนี้ดูดิการ์ดหลักร้อยดอลเราลืมๆเลยต้องคอยขยันวางนะครับจะมัวแต่มุ่งเปิดกาชาอย่างเดียวไม่ได้ใบละ100 ดอลเงินทั้งนั้นปุ๊บปุ๊บอุ๊ย100 ดอลหมดแล้วตอนนี้กลับมาสู่หลักสิบแล้วครับโต๊ะวินเทจสุดเท่เราปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บโอเคสวยครับ โอเคผมวางไว้นี้แหละคือเข้าใจครับที่พนักงานของเราวางไว้ตรงนี้ คลังสินค้ามันเต็มครับผมและมันมีกาชากองอยู่หน้าร้านเยอะพอมันเติมเสร็จมันไม่รู้จะไปไว้ไหนมันก็เลยแหมะไว้ตรงนี้ใช่ไหมจ้ากูรู้ฝีมือมึงเวนเอาครับ จะให้150 160โอเคคุยกันได้ครับเปิดต่อครับผมโอ้โหทั้งวันผมเปิดได้แค่ลังเดียวนะครับทุกคนเพราะมัวแต่ทำนู่นทำนี่ ถ้าไม่ปิดร้านเพื่อเปิดกาชาเนี่ยเราจะเปิดได้จำนวนค่อนข้างน้อยครับทุกคน เค็มแบบเค็มมากครับทุกคน เค็มไม่ไหวเลยฮะเค็มมากเค็มมากเกลือจริงครับ นี่ก็ 12,000 ช่วยเอาการ์ด rare มาโปะหนี้ผมทีขอร้องว่า69 ดอลได้อยู่อุ้ย11 ดอล18 ดอลมาต่ออุ้ยทำไมโก โอ้โห ตีนิ้งบ่อยจริงเพื่อนๆแต่มันมีแต่การ์ดกากยาวครับไปยาวจะ3 ทุ่มแล้วนะครับร้านเกลือเราจะปิดให้บริการแล้วคนก็มาขอ trade การ์ดกันเต็มร้านเลยแต่เราไม่ควรเมินเว้ยเผื่อมันมีแบบ gold rare แล้วถ้า gold rare เงินไม่มีซื้อมีอยู่ 5,000 เอ้ยผมว่าผมต้องพยายามเลี้ยงเงินไว้ที่10,000 ดอลนะไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะทุกคนเผื่อ gold rare full art ใบแรกของร้านเราได้มาจากการ trade กับลูกค้าแต่เราไม่มีเงินนี่จบเลยนะนั่นแหละครับทุกคนวิธีหนทางคนเกลือเอาเงินซื้อแทนนะครับเอาเงินแก้ปัญหาเพราะไม่มีปัญญาเปิดครับ เนี่ยกระดิ่งไม่พักเลยสวัสดีครับพี่ชายอย่าเพิ่งไปครับมาครับ กูไม่น่าเสียเวลาเดินมาเลย อุ้ยรู้สึกว่ารายรับวันนี้มันแหว่งๆมาวะทุกคนอุ้ย249สวยเลยสวยเลยปิดร้านแล้วครับตอนนี้ลูกค้ากำลังทยอยออกเราก็เปิดกาชาไปก่อนเลยครับวันนี้รายรับน้อยว่า10 ดอลอ๋อ ไม่แปลกเราซื้อการ์ด rare แพงๆไป2ใบแล้วมันยังขายไม่ออกนี่ยังอยู่กันครบเลยมีอะไรครับเจ๊ไม่เอาครับมีเยอะแล้วครับเหลือลูกค้าตีการ์ดอยู่โต๊ะหนึ่งหรือว่า2โต๊ะครับผมเดี๋ยวเราแปะการ์ด rare ขายหรอกตอนนี้ผมต้องโฟกัสที่เรื่องใหม่ๆแล้วว่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีความตั้งใจที่จะจบ 100% อยู่ ผมไม่ควรขายการ์ดที่ผมมีแค่ใบเดียวนะผมควรโฟกัสการขายการ์ด rare ที่ผมมี2ใบเป็นต้นไปดีกว่าครับทุกคนยกเว้นพวกการ์ด1,000 ดอลนะอันนั้นขายไปเถอะเอาทุนเข้าร้านก่อนผมว่าผมต้องเล่นแบบนี้ละเพราะตอนนี้รายรับร้านเราพอที่จะเลี้ยงชีพเรากับพนักงานของเราแล้วครับทุกคนเราอาจจะไม่ต้องมุ่งขายการ์ด rare ทั้งหมดมีแยกประเภทหรอวะนี่มี duplicate โอเคสะดวกเลยสวยสวยสวย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยมันเด้งขนาดนั้น เหลี่ยมเหรอโอ้โหแล้วกระจายเลยสนจัดกระหงิดเฮ้ยอันนี้แสดงว่าของดีผมว่าอันนี้ของดี กล่องนี้ของดีชัวร์ แบบกดแรกfull art มันสะดุ้งอ่ะทุกคน มันกลัวโดนเปิดจัดแล้วนั่นมึงตีถึงพรุ่งนี้เลยไหมตรงนั้นน่ะแต่ไม่ว่ากันพี่เปิดกาชาอยู่น้อง อย่าใจเสียครับคำนี้ได้ยินประจำ แล้วก็เกลือประจำเรายังเหลือครึ่งหลังครับ17 ดอลตอนนี้ลูกค้าหมดร้านแล้วครับเจ๊แนนลอเลนหัวชมพูเราก็ออกจากร้านมาแล้วกลับดีๆนะคะขอบคุณมากอยากขึ้นเงินเดือนให้เจ๊แนนว่ะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยนะกูควรขึ้นให้ไอ้เหยาก่อนค่าตัววันละ150 ดอลแต่ทำงานโคตรคุ้ม
ก็เพิ่มดิวะ
คุ้มจริงครับทุกคนไม่มีใครคุ้มกว่า ผมบอกแล้วการมาสะดุ้งและการชาที่แพงที่สุดมัน มาไวมาก มาไวมากมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้าน 2,200 ดอลครับผมโอ้โหวิ่งวับวาวแวบก็อยากจะจบ 100% อยู่นะฮะเพื่อนๆแต่ว่าขออนุญาตเลยครับผมโอ้โห EX Legendary Foil ร่าง4ขายเลยเต็มแล้วมึงออกมาเลยไอหมูไฟ99 ดอลรุ่นใหญ่จะลงโต๊ะไปเลยครับ 2,600 ดอลปิดร้านครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซัดต่อ มาแดงเถือกเลยครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับเข้าสู่วันที่85อึบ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 เปิดร้านเลยแล้วก็กาชากล่องดุ้งกล่องดุ้งของเราไปครับ ซัด มา ใบแรกของร้าน เรจรัดเกลือเลเวล50แล้วมือควรมาสักใบแต่ใบ2,000 ดอลเมื่อกี้มังกรไฟดิสดอนของพี่นะผมรู้สึกมีไฟมากต้องอย่างนี้เปิดแล้วแบบมีกำลังใจไม่ได้ยิ่งเปิดยิ่งท่อ8ซองท้ายแล้วว่ะมีแค่ใบเดียวเหรอที่มันดุ้งอ่ะสมมติที่เป็นมังกรร่างสีการแรนะแบบบินสูงเลยอ่ะกล่องเด้งเลยครับทุกคน แทบจะขึ้นฟ้าซองท้ายทุกคน ดุ้ง จบมาละเนระนาดเหลือเกินสวัสดีครับพี่ชายเขามีใครโดนขี้เกียจมา trade แล้ววะ trade ครับเราไม่มีพี่มี175ใบแล้วครับพี่สาวเฮ้ยมึงเล่นรอดมาได้ไง ชิบหาย มาเพิ่มหน่อยหาเงินใช้หนี้ มาหน่อยครับ หมดอีกกล่องครับทุกคนยังเหลืออีกหลายกล่องขอเพิ่มขอเพิ่ม เราลงมาเยอะอยู่ เฮ้ยออโต้ชิลเลยนะ พ่อหนุ่มออแบ็กเรา16 ดอล15 ดอลแต่ละใบ11 ดอลดุ้งให้หน่อยดุ้งให้หน่อย55 ดอล17 ดอลเน้นตะดิ้งบอกนี่เน้นตะดิ้งจริงต้องใช้สูตรใหม่ทุกคน นี่สูตรลับ สูตรลับมาทุกคนดูแล้วจดแล้วจำแล้วนำไปใช้เฮปปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกล่องละซอง นี่ไงล่ะ77 ดอล เขาเรียกว่ารวบรวมสิ่งดีๆจากทุกกล่องเอาไว้ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะ สูตรอะไรเนี่ยกูมัวทรงได้เฉยอุ้ยแล้ว10,000 ดอลแล้วครับ1,500 ดอลครับผมเทราดากอนร่างสุดยอด EX ครับทุกคนอะไรครับ กูมัวทรงจัดแต่มันได้ผลจริงว่ะเอาดีๆผมงงเลยครับช็อตนี้การ์ดแรกยังไม่ออกสักใบเลยออกมานี่ไอ้ขี้เกียจรุ่นใหญ่จะลงหนาม 1,900 ดอลครับแม่งได้ผลว่ะอีกทีครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่เรา 15,000 แล้วว่ะการ์ดแรกออกชัวร์ใช่ปะใช่ครับใบขวาสุด ขอบใจ ที่ทำให้ร้านเกิดเราไปต่อได้เพื่อมาจ่ายเงินพนักงานยืนกินเงินเดือนของเราเนี่ย แต่ JR ขยันจริงทุกคนแล้วก็เก่งด้วยไม่หยุดพักเลยแตกต่างชีวิตจริงยิ่งนักชีวิตจริงนี่ ไม่หยุดที่จะไม่พักเลยครับ ทำงานกี่โมง หรือเมื่อกี้ก็แค่ฟุก สูตรนี้คงมีได้ผลแล้ว ไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสอีกเกือบ30 ครั้งกับสูตรนี้เพราะว่ากล่องหนึ่งมี32ซอง8กล่องก็เปิดได้32ครั้ง กับสูตรนี้ ปึ๊บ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  ว้าว54 18 ว้าว เปิดแป๊บเดียวเย็นแล้วหรออันนี้ผมแบบมุ่งเปิดมากนะผมแบบแทบไม่ได้วิ่งไปดู trade การ์ดกับลูกค้าเลยนะครับ ขายพวกการ์ดซ้ำเลย วงเล็บข้างหลังคือจำนวนที่เรามีอยู่ทั้งหมดสินะแสดงว่าเราหยิบมาได้หมดเลยการ์ด rare เราขายดีมากแต่จริงควรเหลือไว้2ใบนะอีกใบหนึ่งไว้ trade ต้องขยันเติมการ์ด rare ครับไม่งั้นไอ้แจ๊บกับไอ้เหยาจะชิลเกินนะครับพนักงานเปลี่ยนป้ายราคาของเราขออนุญาตมาเรียงใกล้ๆกันนะครับสูตรลับอย่างละซอง ไปเว้ย อุ้ย 23,000 แล้วเงยหน้ามาเงินได้ 2,600 very good very good วู้ฮู้ทุนคืนแป๊บเดียว ร้านเกินจะจบร้อยใจต้องนิ่ง นิ่งไว้ ปึ๊บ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 เย้ ผมควรเลิกงมงายกับสูตรนี้ไหมครับทุกคน ถ้ามันจะได้มันก็ได้น้องสุดท้ายเราก็เปิดหมดอยู่ดีแต่มันการหลอกระบบเกมไง หลอกตัวเอง เอ้าเผลอแป๊บเดียว3 ทุ่มแล้วฮะ 30,000 ดอลออกไปหมดแล้วการ์ด rare ของเรามีหน้าล่ะเงิน 30,000 เลยตอนนี้เราเปิดเยอะจนแบบมันแทบไม่มีการ์ดใหม่ๆให้เราแล้วนะครับพวกการ์ดเกลือ ใกล้เก็บร้านวันที่85แล้วครับเจ๊แนนกำลังรับลูกค้าให้เราอยู่ มาแล้ว259ตกเลขหรือเปล่าต้อง250 4 5มุก ปิดร้านเลยเอาละเอาละเขียวอือครับวันนี้เขียวอือแล้วเข้าสู่วันที่86อย่างไวเลยนะครับทุกคนโอ้โหลูกค้ารอกันเต็มร้านเปิดเลยไม่ต้องแย่งกันโอ้โหดูดิร้านเกลือเรามาสุดขนาดไหนอะลูกค้ามาร้องแต่8 โมงเช้าเป็น10 คนนะครับทุกคน โคตรตึงโอ้โหดูดิ พนักงานเราก็ขยันขันแข็งทุกคน15 ดอลเติมของเสร็จแล้วเหรอจ้างานไวเกินกลับมายืนใต้ต้นไม้คู่ใจของเขาโอ้โหแล้วเขากลับไปทำงานต่อทันทีนะครับตีดิงตีดิงตีดิงอะไรกันวะเนี่ยกาชาซองนี้ดีจริง ดีมาก ตีดิงไม่พักจริงแล้วมันตีดิงแพงด้วยนะ เอาว่าเอาว่าผมจะไม่ขายกาซ้ำนะครับแต่ไม่ใช่กับใบราคาแพงครับทุกคนพี่ยังต้องกินต้องใช้อยู่ 2,191 ดอลการซ้ำไปขายต่อเลยครับเหลือไว้2ใบสะสมใบหนึ่งแล้วก็เทรดใบหนึ่งมีอะไรมานำเหนอฮะ Holy 4,600อะไรวะเนี่ยราคาตลาด 4,600 เขาขอแค่ 3,500 เองอะคนที่ไม่หวังกำไรแบบนี้ในฐานะที่เรามีจรรยาบรรณของพ่อค้าเราไม่ควรไปกดราคาเขาเพิ่มครับทุกคน ราคาตลาด 4,600 กูให้ไป 3,000 กับอีก52 เซน Oh my god โอ้หมู สวยจัดออกมาขี้เกียจใบนี้เราเคยขายไปแล้ว 4,085 ดอลลาร์เราเคยครอบครองโอ้แต่ตอนนี้ราคาตลาด 4,600 แล้วกูขาย 5,500 หูใบนี้ราคาเปลี่ยนแปลงโอ้โห พุ่งยิ่งกว่าคริปโตแสดงว่าคนเมื่อกี้เขาว่าจะได้มาตอนที่แบบ 2,700 ดอลพอเราขาย 3,000 ปุ๊บเขาก็เอาแล้วแต่เราขายตอน 5,595 ดอลแต่กราฟแบบเนี้ยทุกคน เนี่ยมันแบบ ดูดิหรืออนาคตมันจะดีว่าใบเนี้ยวันที่100มันอาจจะพุ่งไป 6,000 ดอลผมว่าผมเก็บไว้ขายวันที่100ดีกว่าทุกคน เอ้า ฮะ อะ ไอ้นี่ทำอาชีพนักเล่นหุ้นชัวร์แม่งก็เทรดคริปโตมันมองไว้แล้วว่าจะพุ่งอีกหรือว่ากูก็เป็นแค่ทางผ่านให้เขากินกำไรเหมือนที่เรากินกำไรคนที่มาเทรดคนนั้น อะไรกันครับเนี่ย อึ้งเลยมาหาการแรกกันต่อ กาชาแพงสุดของจริงว่ะทุกคนก็ใกล้แล้วแหละโกแรก full art อะ โอ้โหและนี่อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรพวกมึงทำอะไรกันคนเติมของเยอะทุกคนพอมันแบบมันหยิบมาคนละลังอะแล้วมันก็วางแปะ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 แบบนี้มันลกลูกค้าอะไหนๆ shelf ว่างก็เยอะรอลายเส้นในอนาคตปึ๊บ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 4ช่องแล้วกันเดี๋ยวพนักงานน่าจะมาจัดการให้นะครับไปกันต่อ300ผมบอกแล้วกล่องนี้มันสุดจริงคุ้มจัดเลยว่ะ40,000 กว่าดอลแล้ว ทุกคนผมไม่ได้โปรปั๊มดอลนะแต่พอดีพี่ วางระบบร้านไว้ดีเลยนะครับแม้พี่จะเกลือแค่ไหนก่อนหน้านี้แต่ร้านเกลือก็รุ่งโรจน์อย่างไม่หยุดฮะเจ้าของร้านมันคมวันที่86เวลร้านเกลือ50อะค่ะ แต่ไม่มี Ghost Rare full art สักใบอะครับแวะมาถามลูกค้า โอเค Ghost Rare มาเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณจะได้ราคาเต็มทันทีไม่โดนผมกด ผมต้องการอันนี้ trade แต่ว่าเรามีใบเดียวเราไม่ trade ครับค่อยยังชั่วหน่อย มา Ghost Rare หมู Ghost Rare นะทุกคนโคตรเฟี้ยวนี่เลยการ์ด Ghost Rare ร้านเราเยอะมากทุกคนประมาณ30ใบได้แล้วครับแต่ full art 0ใบ ให้ครับเรามี192ใบแล้วดิเฮียแต่เฮียเป็นผู้มีพระคุณของร้านเราเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่เลยอะผมรับก็ได้ครับ ให้2 เซนเฮียแข็งปักอะไรอะทุกคนเงินเรามี 43,000 แล้วอะอะไรกันครับเนี่ยกายหงิดปั๊มเงินทุกคน เวลรักก็จะให้แล้วด้วยว้าวสวยๆ18 ดอลที่จะเสียดายหมูใบเมื่อกี้ว่ะ อนาคตดีจัดแต่มันอาจจะเป็นแบบ all time high นะครับทุกคนแบบช่วง peak สุดแล้วอนาคตอาจจะเหลือแบบ 3,000 ดอลอีกครั้งก็ได้นะครับทุกคนพุ่งแล้วก็ดิ่งลงมาเลยกราฟ53 ดอล ไฮดอล และเมื่อไหร่อะ full art Ghost Rare เผลอ Ghost Rare มา100ใบละล้านเกลือ full art Ghost Rare ยังไม่แตกวู้ Ghost Rare สีดำเต็มตู่ งามจัดทุกคนว้าวว้าวเลยเปิดกันต่อ ร้านเกลือจะเริ่มให้แล้วครับแล้วก็เข้าสู่3 ทุ่มวันนี้86แล้วแต่ลูกค้าเต็มร้านโอ้โหร้านเกลือ มันมาไกลเกินไปไหมจากกระต๊อบเล็กๆนี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมสังเกต ช่วงปิดร้านควรจะมา trade การ์ดดีๆร้านหนึ่งนะ โอเคมีอะไรไหมครับ trade เนี่ยเราเก็บไว้2พอ trade เขาก็คนละใบพอดีนะครับเรียบร้อยฮะร้านเกลือเรากำลังตีดิงแล้วครับทุกคน ตีดิงตีดิง up ไหมปั๊บ up พอดีเลย100 เปอร์นอๆโอ้โหทุกคนดูครับกว่าจะ up แต่ละเลเวล 30,000 กว่าเปอร์ยิ่งไกลยิ่งลำบาก ปิดร้านครับ พี่ลูกค้าตีการ์ดอยู่บังคับลุกเลยพอเราปิดร้านดีโอ้โหรายรับ 19,000 profit 15,000 ตึงๆเปิดเลยเปิดเลยอย่าให้ลูกค้าได้รอเฮ้ยผมรู้สึกว่าเราอาจจะปลดล็อก format การตีการ์ดขั้นสุด อีกแค่700อีกแค่700เท่านั้นทุกคน5 ดอล14 ดอล81มาเดมาเด เฮป เชิญครับคุณลูกค้าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านตีการ์ดบ่อยว้าวว้าวผมรับครับ ไม่รับครับอ้าว การ์ดแรกออกหมดตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โห กายหงิดจะมี 50,000 ดอลแล้วอ่ะทุกคนเวอร์จัด ตอนนี้เราเหลือแต่การ์ดแบบขี้เกียจจัดเลยนะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค พี่มีอะไรมาเหนอครับโอ้โห อ่ะ130ก็เอาอ่ะเราต้องแข่งปากทุกคนเขาก็เสนอมาแพงเกินกูมาดิ ก็ไม่เอาแค่นั้นแหละเฮ้ยกาชาเหลือแค่นี้เองพนักงานเราน่าจะเอาไปเติมไม่ก็ไปเก็บไว้ตรงชั้นวางซึ่ง พี่พอใจแล้วการ์ด rare เราได้เยอะแต่ไม่พอใจอย่างหนึ่งนะกด rare full art แต่เราอย่าไปหมกมุ่นกับมันเว้ยถึงเวลามันจะโผล่ก็โผล่เองแค่ไม่รู้จะเป็นตอนไหนทุกคน นี่ก็เผลอแป๊บเดียวจะ 50,000 ดอลแล้วเงินผมนึกว่าโปร เป็นกาชาที่ดีมากครับเหลืออีกแค่ไม่กี่กล่องเองนะครับทุกคนไอ้เกะกะมึงเหยียบกาชากูไอ้แจ๊บกูจะไล่5 กล่องท้าย15 ดอล10 ดอล17 ดอลผมมุ่งเปิดกาชาเนี่ยไม่ได้จริงผมต้องคอยไป trade การ์ดเดี๋ยวเสียโอกาสเห็นไหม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  โอ้โหแข็งปากว่ะราคาตลาด 1,300 เลยนะเขาขอแค่800แต่ผมก็นะไปกดเขาเหลือ700จนได้ส่วนพี่สาวผมไม่เอา นี่เลยใบละเกือบ 1,300 พี่ได้มา700พี่ขาย 1,500 6กำไร2 เท่าเนี่ยใบอื่นกราฟมันก็ ขึ้นนะมีไอ้หมูบ้านั่นน่ะพุ่งจนแบบงงอ่ะทุกคนจาก 2-3 พันดอลแม่งพุ่งไป 5,000 กว่าดอลได้ไงมีอะไรมาเหนอครับ โอ้โห ราคาตลาด100 ดอลเราให้50เขายังเอา ตีดิงตีดิง2-2เว้ยฮึบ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 นี่ก็เสนอกันขายการ์ดเราไม่พักเลยนะ ขอโทษที่รอนานครับมา trade การ์ดด้วยแล้วครับไม่สนใจครับผมก็ไม่สนใจของพี่เหมือนกันครับ3ลังท้ายเงินเรา 50,000 กว่าดอลแล้วอะไม่มีใครเอาร้านเกลือลงละ จังหวะนี้ฟื้บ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  เฮ้ยนี่ขออนุญาตเหยียบหัวคุณลูกค้านะครับผม เรียบร้อยฮะ8ซองนี้เกิน รอนิดหน่อยไม่ได้ว่างั้นผมก็รีบเปิดแล้วอ่ะพี่ชายตุดึงตุดุง วู้ฮู้2ลังท้ายครับ ปึ๊บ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 เหมือนว่าดวงจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมฮึบ ลังท้ายนั่งกันไม่รู้เลยอุ้ยลูกค้าสุดท้ายไม่น่าสนใจ8ซองสุดท้ายครับทุกคนจบแล้ว Gold Rare Full Art ไม่มาครับผม หรือว่า จะมาใน3ซองท้ายแฮป ไม่มาหรอ ไม่มีซองท้ายทุกคน จบ แต่ก็คุ้มมากครับทุกคนกับการเปิดกาชารอบนี้ปิดร้านแล้วครับเฮียเพราะเราไม่ได้เปิดทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับเพราะบางส่วนก็เอาไปขึ้นคลังสินค้าเอาไปเติมขายนะครับทุกคน ปิดร้านครับผมกลับบ้านได้แล้วครับเฮีย หลีใครอยู่อัปเปล่าเฮีย จบไปแล้วครับกับร้านเกิดวันที่87ครับทุกคนเขียวอืออีกเช่นเคยและเข้าสู่วันที่88ครับทุกคนการลงทุนเปิดกาชาที่แพงสุดของเกมนี้คุ้มครับโอ้โหลูกค้าเยอะมากแต่ไว้เจอกัน part หน้าครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งมันจะมากับร้านเกลือด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมฝากร้านเกลือด้วยทุกคนเจอกันครับ bye